สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ กลับมาอีกแล้วกับตามติดชีวิตฝึกงานของเรา วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ช่างมัน แต่ใกล้จะจบแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ Impact นะคะ เมืองทองธานี งาน Bangkok Music Marathon ครั้งที่ สาม ซึ่งบริษัท Keep in Touch Project นะคะ ก็ได้เป็นผู้จัด เดี๋ยววันนี้เราจะพาบุกหลังเวทีกัน เราจะไปดูเขา sound check กัน นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกนี่มา staff all area เมื่อก่อนอยากได้มาก แต่ตอนนี้ได้มาอยู่ในมือแล้วค่ะ แต่รู้สึกว่า เออไม่รู้ได้มาแล้วก็ก็แค่เดินได้ทุกที่แค่นั้นแหละ <laughs> บายเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในตามมาตามมา วันนี้เรามีวินเป็นผู้อัดให้นะคะ เราไม่ไม่งั้นคงกล้องคงไม่ลอย อันนี้ก็ตาม โอเค ทางนี้เป็นห้องห้องพัก ห้องพักของทีมงาน Keep in Touch เข้าไปดูกันดีกว่าว่าข้างในเขามีอะไร
อืมที่เป็นหน้าจอ
นะ อันนี้นะคะ มีน้ำอันนี้เป็นพี่ๆทีมงาน Keep in Touch แล้วก็เป็นพวกโต๊ะกินข้าว
พวกพวกโต๊ะกินข้าวอ่ะ
โต๊ะกินข้าวแล้วก็มีข้าวนี่แหละค่ะแค่นั้นอันนี้คือที่พักของที่พักกอง
อืม อืม
อันนี้เราจะพามาดูนะคะ เบื้องหลังของเวทีเลื่อนได้ นี่นี่นู่นนู่นใช่ไปนู่นนู่นเห็นไหมคะ
ไหน
อันนี้คือทางเลื่อนรางเลื่อน นี่คือรางเลื่อนที่ทำให้ stage เลื่อนได้ ที่ทำให้การเล่นเป็นไปอย่างต่อเนื่องเห็นเห็นกลุ่มคนที่ยืนอยู่ไหมคะ อันนั้นคือบุคคลผู้เลื่อนเวทีให้เรานั่นเอง เดี๋ยว เราจะพยายามทำตัวให้เกะกะน้อยที่สุดแล้วเราจะพาขึ้นไปข้างบน
หมอนหมอนเอางี้หมอน
อ๋อเดี๋ยวมาดูนี่ก่อน
เสียบไปแบบเดิมนะ ขอไปเช็คที่ตัวบล็อก
อันนี้คือใต้เวทีเห็นไหมคะ ทางไป stage A ฝั่งนี้คือเขาเรียกว่า stage B stage A นี่เราต้องเดินลอดช่องข้างล่างไป เพื่อที่จะทะลุไปฝั่งนู้น เดี๋ยวเราพาไปดู ขึ้นมาข้างบนก่อน
เสียบเสียบที่ตู้บล็อกนะ
stage B
เอาเอาสามสี่ก่อน
ระวังตกบันไดนะวิน วินจะอธิบายบ้างไหมเมื่อกี้วินฟังอ่ะ อธิบายไหมวิน
อธิบายเหรอ
เออ อธิบายว่าตรงนี้คืออะไร อ่ะ มา
ก็นะครับ
อันนี้คือขึ้นเวทีมาแล้ว
มาใกล้ๆหน่อยไหมไม่งั้นมันมันจะได้ยินปะ
หมอนอยู่เฉยหมอนอยู่เฉยก่อน
ได้ยินได้ยิน
หมอนเงียบก่อน
ตัวนี้มันก็คือตัวมิกเซอร์ที่เอาไว้ mix เสียงครับ ตอนนี้
หมอนขอสีเด้
มิกเซอร์ตัวนี้ที่อยู่ข้างเวทีก็คือเอาไว้ mix เสียงที่จะส่งให้กับ
แบบนี้โอเคนะเสียบไปห้าแปดโอเคนะ
เอ่อมอนิเตอร์ที่
ขอสีเด้
จะหันหน้าไปทาง นักดนตรีทำให้นักดนตรีได้ยินเสียงของเครื่องดนตรีเครื่องอื่นๆที่อยู่ในวงนะครับ จะได้เล่นไม่ผิดเล่นไม่เพี้ยนเล่นถูกโฉลกกันอะไรประมาณนั้น
หมอนเงียบก่อนหมอนเงียบเงียบเงียบ
อืม แค่นั้นแหละ
โอเค
แค่นี้แหละครับหน้าที่ของมิกเซอร์
ตอนนี้อยู่ที่
เราไปดู
หมอนเสียบสามสีเข้าไปที่ wireless แล้วก็เล่นกาวที่
อ่ะหาถือพี่พาไป
wireless ด้วย
เดี๋ยวพาเราพาไปดูใกล้ๆบนเวทีเขากำลังเซตเครื่องดนตรี
ถ้าเกิดไม่หาย ลองเอา stabilize อะ ที่เหลืออยู่มาเสียบที่ wireless ให้หน่อย
เห็นปะเห็นปะเราไม่อยากเข้าไปใกล้มากเรากลัวเป็นตัวเกะกะเขา อันนี้เป็นไฟนะ ดูนี่ นี่ตรงนี้เป็นพวกไฟเดี๋ยวเขาจะมาติดอีกทีนึง
ใช่
อันนี้ดูไปก่อน
ไม่ใช่ไฟเหรอไม่ใช่เขาจะติดผ้าอะไรไว้ตรงนี้เหรอ
ใช่ เดี๋ยวเขาจะติดเป็นแบบเป็นจออะไรสักอย่าง
อืม
นู่นเขากำลังเซตน่าจะเป็นของ Better Weather
อืม
เออ
มีทำเป็ดด้วยวะ
ใช่ใช่เห็นไหมก็จะเป็นพวกกองพวกอะไรอย่างนี้ นี่เขากำลังเซตกันอยู่ อ่า เดี๋ยวเราจะพารอรอไป นี่ก็มันเห็นนะ เขาก็จะมีจะเห็นเห็นข้างล่างป่ะเหมือนเหมือนจะเป็นลำโพงสีดำๆใช่ป่ะ
ตรงนั้นนะครับ
เออ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ลำโพงนะครับ มันเป็นเขาเรียกว่ามอนิเตอร์ที่ทำให้เอาไว้ให้ศิลปินได้ฟังแบบคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะได้ยินเสียงพวกกลองเสียงเบสเสียงอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆบนเวทีเสียงมันจะตีกันมาก แต่เรามีมอนิเตอร์เอาไว้เพื่อที่จะให้ให้แต่ละแบบเครื่องดนตรีได้ยินเสียงเครื่องดนตรีอื่นด้วย เดี๋ยวเราจะพาข้ามฟากไป อันนี้คือฝั่งเวที B เดินมาเราต้องทำตัวไว้เป็นที่เกะกะนู่นนู่นนู่นอันนี้ถ่ายจากบนเวทีเลยนะครับ อันนี้คือ control มองเห็นไกลๆนั่นคือ control ที่แบบจะเป็น mix เสียงที่คนดูจะได้ฟัง ส่วนที่เราดูไปตอนแรกเนี่ยคือเป็น mix เสียงให้ให้ทางเวทีได้ฟัง ให้ทางแบบนักนักดนตรีได้ฟัง อันนู้นเป็นคนดูนะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่ง stage A อันนี้พวกพี่เขาก็กำลัง mix mix เสียงกันอยู่ sound check sound check
Sound check นะครับ sound check
อันนี้เป็นของ stage A นี่เขากำลังเตรียมเครื่องดนตรีกันอยู่ ตอนนี้เดี๋ยว Better Weather sound check เสร็จแล้วก็จะเป็น The Mood sound check อันนี้เป็นมอนิเตอร์ของ stage A ที่จะส่งเข้ามอนิเตอร์ stage A ของ stage A นี้พี่เขาจะ mix เสียงให้นักดนตรีบน stage A ได้ยินปึ๊บอันนี้เป็นทางลง ทางลงที่ลาดเอาไว้โหลดของขึ้นมา จะได้เข็นขึ้นมาง่ายๆ อ่า เดี๋ยว อ่า เห็นไหมครับ นี่ อันนี้เป็นแบบมอนิเตอร์ stage A เราไปฉายใกล้ไม่ได้ เกะกะเขา นี่ stage A กำลังเซ็ตเครื่องอยู่นะครับ โอเค เอาวินพูดปิดหน่อยสิ เราจะจบคลิปกันแล้วครับ
ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันแรกที่เราได้มาทำงานใน Impact นะครับ ก็รู้สึกสนุกสนานมากมาย เจอสิ่งแปลกตา วู้ฮู้แปลกใหม่แปลกใหม่ ก็ ในวันนี้เนี่ยคนที่ทำเรื่องแสงคือแสงบนจอ แอล ซีดี
อ่ะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเห็นไหม
เอ้ยดูจากตรงนี้มันไม่เห็นอะ
ดูจากดูจากตรงนี้มันจะไม่เห็นคือตอนนี้เขาปิดไฟไปแล้วคือเราจะมองไม่เห็นอันนี้คือจริงๆคือพวกที่เห็นป้าเวลาเราเขาจะมีขึ้นชื่อวงว่าแบบ Singular อะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยคือคือบนเนี้ยแหละวันนี้เขาไม่มา
วันนี้เขาไม่มานะครับ เขาจะมาพรุ่งนี้แทนก็คือวันนี้เราก็ได้ดูแค่การจัดระบบเสียงว่ามันเป็นอะไรยังไง น่าสนุกแค่ไหนอะไรประมาณนี้ แล้วเราได้รู้ด้วยว่าปกติ sound check นี่ศิลปินเขาจะไม่ได้มา sound check ด้วยตัวเองนะครับเขาจะส่ง engineer มา sound check แทน ซึ่งก็ ไม่เป็นความคิดที่ดีเท่าไหร่แต่ว่าเขาก็ทำกันจนชินแล้ว วันนี้ ก็คงจะมีแค่เท่านี้แหละครับเราก็ไม่ได้ไปทำอะไรอย่างอื่นมากมาย ขอจบคลิปแค่นี้
ไปแล้วเสียงอ่านไม่ดีห้ามบ่นนะคะบ๊ายบาย
บาย